การครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มผู้หนึ่งหูหนวกเป็นใบ้เกิดมาในครอบครัวยากจนพ่อแม่ล้มตาย เขาจึงเร่ร่อนหางานทำแต่เพราะพูดไม่ได้ไม่มีใครรับเข้าทำงานง่ายๆจนวันหนึ่งเขาถูกเจ้าหนี้ใหญ่ในหมู่บ้านพบเข้าชายผู้นั้นคิดว่าคนใบ้ทำงานหนักได้แต่ไม่อาจโต้แย้งไม่อาจร้องเรียน จึงหลอกให้ชายหนุ่มยืมข้าวสารเพียงเล็กน้อยแต่กำหนดดอกเบี้ยมหาศาลหากผ่อนหนี้ไม่หมดต้องทำงานใช้แรงเป็นทาส ชายใบ้ไม่เข้าใจเรื่องดอกเบี้ยเห็นเพียงว่าได้ข้าวมาก็ยินดีเขาจึงตกลงยอมเซ็นสัญญาด้วยลายนิ้วมือ ตั้งแต่นั้นมาเขาถูกบังคับให้ทำงานไม่หยุดทั้งตัดฟืนแบกของไถนาแต่หนี้ไม่เคยลดลงเพราะเจ้าหนี้บวกดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปเรื่อยๆชาวบ้านเห็นต่างก็สงสารแต่ไม่กล้าช่วยเพราะกลัวอิทธิพลเจ้าหนี้ คืนหนึ่งขณะนั่งพักใต้ต้นไม้น้ำตาเขาไหลรินแม้พูดไม่ได้แต่ใจยังวิงวอนฟ้าให้ช่วย ไม่นานนักบาปกรรมของเจ้าหนี้ก็ปรากฏขึ้นเขาล้มป่วยหนักทรัพย์สินที่เคยสะสมถูกลูกหลานแย่งชิงหมดสิ้น ส่วนชายใบ้ได้รับความเมตตาจากหลวงตาในวัดชาวบ้านช่วยกันไถ่ ถอนตัวเขาออกจากพันธนาการเขาจึงเป็นอิสระอีกครั้งหลังจากชายใบ้ได้รับการไถ่ถอนจากชาวบ้านและหลวงตาเขาก็พ้นจากความเป็นทาสเขาย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้วัดช่วยงานวัดอย่างซื่อสัตย์แม้พูดไม่ได้แต่เขาใช้การกระทำสื่อสารแทนใจ ทุกเช้าเขาจะหาบน้ำตักบาตรและช่วยกวาดลานวัดใครเห็นก็อดสงสารและเอ็นดูไม่ได้หลวงตาจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่าคำศรีแปลว่า ผู้มีเกียรติแห่งวาจาแม้ไร้เสียงก็ยังมีค่า วันหนึ่งเกิดไฟไหม้ยุ้งข้าวกลางหมู่บ้านชาวบ้านแตกตื่น ไม่รู้จะทำอย่างไรคำศรีเป็นคนแรกที่รีบตักน้ำดับไฟ โดยไม่ห่วงชีวิตชาวบ้านเห็นแล้วจึงช่วยกันอย่างพร้อมเพรียงในที่สุดไฟก็ดับลง หลังเหตุการณ์นั้นทุกคนต่างยกย่องคำศรีว่า แม้เขาจะเป็นใบ้แต่เขากลับมีหัวใจที่กล้าหาญและเสียสละกว่าคนทั่วไป แต่โชคชะตาก็ยังไม่ปล่อยง่ายๆลูกชายเจ้าหนี้เก่าผู้ละโมบอเห็นคำศรีได้รับความรักจากชาวบ้านก็เกิดริษยาคิดจะหาทางทำร้ายอีกครั้ง ลูกชายเจ้าหนี้ผู้ละโมบอชื่ออินเขาไม่พอใจที่ชาวบ้านรัก และยกย่องคำศรีจึงคิดวางอุบายใส่ร้าย คืนหนึ่งอินแอบไปขโมยของจากกุฏิหลวงตาแล้ว นำไปซ่อนในกระท่อมที่คำศรีพักอาศัยรุ่งเช้าเขาตะโกนโวยวายเรียกชาวบ้านมาดู ดูสิของหายไปอยู่ที่กระท่อมของไอ้ใบ้มันแกล้งทำเป็นคนดีแท้จริงก็ขโมยนี่เอง ชาวบ้านบางคนตกใจเริ่มลังเลเพราะแม้คำศรีเป็นคนดีแต่ก็ไม่มีเสียงแก้ตัวหลวงตาจึงให้เวลาคำศรีพิสูจน์ตนเอง คำศรีได้แต่น้ำตาคลอพยายามชี้มือสื่อสารแต่ไม่มีใครเข้าใจนักท่ามกลางความกดดันเขาได้พนมมือหันหน้าไปทางพระประธานในโบสถ์เหมือนวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นเองเด็กเล็กคนหนึ่งซึ่งเคยเห็นอินแอบซ่อนของได้ตะโกนขึ้นว่า ข้าเห็นพี่อินเป็นคนเอาของมาซ่อนเอง ความจริงเปิดเผยต่อหน้าทุกคนอินหน้าซีดเผือด ถูกผู้ใหญ่บ้านตำหนิอย่างรุนแรง และสั่งให้เขาขอขมาคำศรีต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมด คำศรีแม้ไร้เสียงแต่เขายกมือไหว้อย่างอภัย ไม่เครียดแค้นทุกคนต่างซาบซึ้งในน้ำใจ หลังเหตุการณ์ที่อิน ถูกจับได้ว่ากูเรื่องใส่ร้ายชาวบ้านต่างเห็นความจริง และยิ่งศรัทธาในคำศรีมากขึ้น พวกเขาร่วมกันยกย่องว่าแม้เขาจะไร้เสียงแต่หัวใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และเมตตา ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าตั้งแต่นี้ไปจะไม่มีใครในหมู่บ้านถูกบังคับเป็นทาสขัดดอกอีก เพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบอย่างโหดร้าย คำศรีจึงไม่เพียงแต่ได้อิสรภาพส่วนตนแต่ยังเป็นผู้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงให้กับทั้งหมู่บ้าน กาลเวลาผ่านไปเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายช่วยเหลือชาวบ้าน และวัดจนเป็นที่รักของทุกคนถึงแม้ ไม่เคยเปล่งเสียงพูดได้แต่ทุกคนต่างกล่าวว่า คำศรีไม่ต้องมีเสียง เพราะการกระทำของเขาดังก้องไปถึงใจเราทุกคนแล้ว